ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ เราจะมาที่สายของคุณวัดตอนนี้คุณวัดพร้อมเรียบร้อยนะเรื่องของบ่อน้ำร้องไห้เราจะไปกันที่ประเทศปากีสถานครับสวัสดีครับคุณวัด
สวัสดีครับผม
คุณวัดฮะ
นะครับ
นะครับเรื่องบ่อน้ำร้องไห้นะฮะมันต้องไปเมื่อสักสิบกว่าปีที่ผ่านมาที่ประเทศปากีสถานตอนนั้นคุณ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 วัดไปด้วยเหตุผลเพราะอะไรครับ
อ่าก็ต้องขอเท้าความนิดนึงนะครับว่าผมเมื่อก่อนเนี้ยผมเคยทำงานตอนเมื่อประมาณสัก
อือฮึ
สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีละนะครับก่อนหน้านั้นคือผมทำงานอยู่ในองค์กรนึงก็คือองค์การ
ครับ อือฮึ
ยู เอ็น เอช
ครับ
ซี อาร์ นะครับซึ่งผมก็เคยเล่าประสบการณ์ที่ผมเคยไปที่เมียนมาที่ลาวมาอันเนี้ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอีก
อืม
part หนึ่ง นะครับที่ผม ทำก็คือเป็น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 กลุ่ม
อืม
อิสระเนี่ยแล้วก็เราก็ไป
ครับ
เป็นอาสาสมัครนะครับก็คือไปช่วยเหลือพวกเด็กๆแล้วก็
อืม ครับ
คนที่ยากไร้นะครับที่ที่ตอนนั้นก็คือได้รับมอบหมายไปที่ปากีสถาน
อืม ครับ
แถบถ้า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 เมืองที่เราเคยถ้าเราจะเคยรู้จักก็แบบพวก อ่าอะไรนะ แถบ
อืม
ไฮเดราบัดครับเขาเรียกเมืองไฮเดราบัดนะครับแต่ว่าที่ที่ว่าพวกผมไปเนี่ยมันจะ
อะฮะ ครับ
เลยมันมันจะเป็นขอบชายแดนไฮเดราบัดกับ
อืมครับ
อินเดียนะครับ
อืม
ซึ่งตอนนั้นมันก็ เราก็ไปสำรวจก็คือเหมือนไปช่วยเหลือตอนนั้นเขาก็จะมี
ครับ
โรคระบาดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมๆครับ
นะครับในช่วงนั้นได้เป็นพวก แล้วก็มีเรื่องของความอดอยากอะไรเงี้ยทางกลุ่มเราเนี่ยก็จะเป็นเข้าไปช่วย
อืม
เหมือนเป็นกลุ่มแนวหน้าครับที่เข้าไปช่วยในการที่จะสำรวจประชากรสำรวจ
อืม
ความยากไร้อะไรเงี้ยแล้วก็เราก็จะมาประมวลผลแล้วก็จะมีองค์กรนึงที่เขาจะเอาอาหารเอาอะไรไปให้อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ <clears throat> อืม ครับ
ซึ่งณตอนนั้นน่ะเราได้รับมอบหมายว่าเราจะต้องไปเมืองชื่อว่าเมือง โบราโบราโบรานะครับ
อืม ครับ
แต่ในระหว่างที่คือเส้นทางจากต้องบอกว่าจากไฮเดราบัดเนี่ยไปที่นั่น ระยะทางน่าจะประมาณสักเกือบสองร้อยกิโลเมตรแต่ว่าต้องบอกว่าพื้นที่ของปากีสถานนะครับ
โอ้ ครับ
ณตอนนั้นเนี่ยมันก็คือมันก็ยังเป็นอ่าก็เรียกว่าเป็นเมืองกึ่งภูเขาทะเลทรายนะครับมันก็จะแบบแห้งแล้งนิดนึงแล้วก็มันจะมันก็จะมีส่วนที่เป็นภูเขาสูงชันเป็นหน้าผาเป็นอะไรครับ
อื มๆๆครับ อืม
ซึ่งการเดินทางค่อนข้างลำบาก
ครับ
เราใช้เวลาในการเดินทางในประมาณ สองวันสองวันกว่าเกือบสามวัน
อืม
นะครับแล้วเรื่องที่เกิดเนี่ยมันก็คือเกิดที่ ระยะระหว่างทางที่เราไปที่เราจะไปเมืองโบราเนี่ย
ครับ
นะครับ ก็ในระหว่างทางเนี่ยคือเราก็ต้องจอดแวะนะครับพักแรมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็ได้ไปพักแรมอยู่เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งนะครับ
อืม
ซึ่งหมู่บ้านนี้ก็จะมีประชากรประชาชนอยู่ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบหลังคาเรือนประชากรก็ประมาณสองสามร้อยคนประมาณร้อยกว่าคนประมาณร้อยกว่าคนนะครับ
ครับ อืม
ร้อยสองร้อยคนเขาก็จะมีเหมือน อ่าที่เราไปพักเนี่ยมันเหมือนศูนย์เด็กเขาบอกเมื่อก่อนมันเป็นศูนย์เด็กเล็ก
อืม
มันเป็นเหมือนโรงเรียนเก่าๆนะครับ
ครับ
แต่ก็มันก็มี มันก็คือเป็น อ่าลองจินตนาการนะครับมันก็จะเป็นเหมือน ตึก นะครับมันก็จะเป็นเหมือน ตึกขึ้นมาเป็นลานโล่งๆนะครับแล้วก็ก่อด้วยอิฐนะครับแล้วก็หลังคาก็คือมุงเป็นเหมือนหลังคามุงไม้นะครับ
อืม อืม
แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีเหมือนบ่อน้ำ
อืม
ที่ ที่เขาไว้ใช้ อ่าใช้อะไรต่างๆแล้วก็จะมีอีกบ่อหนึ่งที่อยู่ด้านหลัง
ครับ อืม
บ่อนี้จะเป็นบ่อปิดตาย
ครับ
มันจะมีเหมือนเขาเขาเหมือนเขาทำ อ่าเหมือน ไม้อะไรมาปิดเอาเอาไว้ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้อะไรเราก็มาก็โอเคก็ออกมาชำระร่างกายแล้วก็มีการออกเขาเรียกว่าออกออก
อือ ๆ ๆ
ออกสำรวจนิดหนึ่งนะครับเราก็ไปสำรวจไปอะไรเงี้ย
อืม
จนมาตกดึกนะครับผมจนมาช่วงตกดึกตอนกลางคืนเวลาสักประมาณสัก
ครับ
สามทุ่มสองสามทุ่มนะฮะ
อื มๆ
ซึ่งซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะ เราก็จะได้ยินเสียงอ่าที่เขาเรียกนะมัสยิด ของหมู่บ้านนะเขาก็จะมีแบบเหมือนการรออาการสวดมนต์นะฮะ
เออ ครับ อือ ๆ ๆ
เราก็แว่วมาอะไรเงี้ยบรรยากาศก็ มืดๆนะครับก็อย่างที่บอก อ่าในช่วงเวลานั้นน่ะ มันก็เงียบละก็คือทุกคนก็ต่างก็อยู่ บ้านไกลบ้านมันแล้วพวกเราก็
อืม
พักกันอยู่ข้างในเราก็มีแบบเหมือนเราก็มีไฟฉายมีเครื่องปั่นไฟนิดๆหน่อยๆที่ว่าเราก็นั่นอยู่
อืม
ระหว่างที่เรากำลังพูดคุยก็เหมือนแบบว่าเราก็ยังน่าจะสักสามทุ่มกว่าๆบางคนก็ไปพักอะไรเงี้ยเราก็กลุ่มพวกเราก็จะมานั่งออกมาข้างนอกก็ต้องต้องบอกเนาะเป็นวัยรุ่นเดี๋ยวก็มีแบบสูบบุหรี่บ้างอะไรเงี้ยออกมา
ครับ อืม ครับ
แห้งๆกันอยู่ใน ในกลุ่ม เราได้ยินเสียง เหมือนเสียงเด็กร้องเพลงเป็นกลุ่มแบบ
ครับ
แบบลาลาลาอะไรเงี้ยมันมันมัน มันแว่วมา
อื
มันแว่วมาแล้วเราก็เอ๊ะ
ม
มันสามสี่ทุ่มแล้วก็คืออย่างที่บอกเขาว่าคือ พื้นที่เขาก็จะเป็นเหมือน โล่งๆนะฮะมันก็เป็นมันมันไม่ได้มีต้นไม้ไม่ได้มีอะไร
อืม ครับ
แล้วก็ ช่วงนั้นที่ตอนกลางคืนที่เราไปมันก็เป็นคืนแบบคืนเดือนหงายนะฮะมันก็มันก็มีแสงของของดวงจันทร์อะไรเงี้ยแล้วก็มี
อืม
แสงไฟที่อยู่ที่ลอดออกมาจากหน้าต่างที่สูงที่ว่าของเจ้าหน้าที่แต่ว่าบ้านเรือนอื่นๆเนี่ยเราก็
ครับ
เราก็เห็นมันปิดเงียบมันก็มืดอ่ะนะครับ
อืม
ในระหว่างทางอะไรมันก็มืดหมดแต่ แต่ว่าเราก็ได้เห็นแสงแสงเนี่ยสะท้อนที่มาจาก จากจากหน้าผาหรือจากเขามันก็ล้นๆมันก็ดูสว่าง
อืม
นะฮะแต่เสียงที่เราได้ยินเนี่ยเหมือนเสียงเด็ก ร้องเพลง
ครับ
เหมือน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 ร้องเหมือนร้องเยอะๆเหมือนเด็กหลายๆคนร้อง
อืม
พร้อมกัน
ครับ
หรือเหมือนเสียงสวดมนต์ผมผมผมบอกไม่ถูกมันก็เป็นทำนองฮะ
อืม
ซึ่งมันก็เหมือนกับ ที่ที่ต้องบอกว่าเหมือนพี่น้องมุสลิมที่เขาเวลาที่เขาสวดอะไรกันเงี้ยเออเราก็แบบทำนองมันจะขึ้นขึ้นลงลงอะไรเงี้ย
ครับ อือฮึ
แต่เสียงนี่มันแว่วมาแว่วมานิดนึงแล้วก็ สักพักจะต้องได้ยินเสียงเหมือนเสียง ผู้หญิงหรือเสียง คนมีอายุหน่อยฮะ จะ
อืม
เหมือนจะร้องก่อนแล้วก็เด็กคนนี้เด็กเด็กกลุ่มนี้จะร้องตาม
ครับ
นะครับ เราก็เอ๊ะ เสียงมาจากไหนอะไรเงี้ยเราก็หันหาเราก็หันกันไปดูเราก็ช่วยกันดูเราก็ช่วยกันค้นดู
เออ
เหมือนแบบอยากรู้ว่าคือดึกแล้วอ่ะคือเขามีกิจกรรมอะไรเราก็อยากจะไปดูอะไรเงี้ยก็เหมือน
อืม ครับ
คนสอดรู้สอดเห็นนั่นแหละนะฮะเราก็อยากรู้อะนะฮะ ก็ดูไปก็ไม่มีมันเป็นมันเงียบอ่ะมันบรรยากาศเงียบแต่ยิ่งเงียบแบบเสียงเด็กเสียงอะไรที่มันยิ่งดัง
อืม อืม
จนเพื่อนผมคนหนึ่งเขาก็ ปักมือแล้วก็เขาบอกเฮ้ยยุ ดูข้างหลังสิเสียงมันมาจากข้างหลังนะเราก็เดินตามมันไป
อืม ครับ
เอ่อเพื่อนผมคนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าเสียงนั้นมันมาจากบ่อน้ำตรงนั้นอ่ะ
หืออือ
เสียงมันลอยลงมาจากบ่อน้ำอ่ะ
ๆ ๆ ครับ
แล้วก็ เอ่อเขา เขาบอกเขาเห็นนะอันนี้เอ่อถ้าเกิดผมจะมีคือเขาเห็นเขาเห็นเหมือนหัวใครผุบเหมือนแบบแอบดูอ่ะเหมือนผุบโผล่อยู่ตรงอยู่ตรงขอบบ่อน้ำอ่ะ
อืม เออๆ ครับ
อ่าเหมือนแบบเหมือนแบบชะโงกมาดูแล้วก็หลบลงไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
อืม
นะครับ ซึ่งซึ่งก็เราก็วิ่งกันไปดูว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรแบบเอ๊ะมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เอาเหมือน
อืม
ตะเกียงเจ้าพายุอะฮะ
ครับ
ตะเกียงอ่าไปไปส่องดู
อืม
มันจะลักษณะมันจะเป็นเหมือน อ่าต้องต้องบอกว่าถ้าเรายืนมันจะประมาณครึ่งเข่าของเราความสูงของขอบนะฮะ
อืม ครับ
ประมาณครึ่งเข่าแล้วก็ลักษณะจะเป็นบ่อสี่เหลี่ยม
ลึก
นะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปน่าจะประมาณสัก ประมาณสองเมตร
โอ้ครับ
ผมว่าประมาณเมตรเมตรครึ่งถึงสองเมตรนะครับ
อืมครับ
แต่ลักษณะข้างในอ่ะมันก็คือเป็นมันจะมีน้ำปริ่มๆหน่อยแต่มันก็มีเศษซากเศษของเศษอะไรอ่ะ
อืม
อยู่ข้างในซึ่งลักษณะมันความความกว้างเนี่ยมันน่าจะประมาณสัก
ครับ
ผมว่าน่าจะประมาณสัก สอง ก็คือสองสามเมตรอะฮะมันก็ความความความกว้างใหญ่ก็ก็ก็พอได้อยู่
อืม ครับ อืม
นะครับ เราก็มองแล้วเราก็ คือพอเราจะโงกหน้าไปดูเสียงมันจะหายไปเสียงมันจะเงียบไป
อืม ครับ
เราก็เงียบฟังเอ้าเฮ้ยชัวร์หรือเปล่าก็มองกันชัวร์หรือเปล่าแต่แต่ว่าเออแต่สิ่งที่เราเห็นคือเสียงมันจะวนเวียนอยู่แถวนั้นนะ
อืม
ครับเสียงมันจะวนเวียนอยู่แถวนั้น แต่พอเราอ่ะโอเคหาไม่เจอแล้วก็เดินออกมาพอพอเดินออกมานิดนึง พอเราเดินห่างออกมาสัก ห้าหกเมตร
อืม
กำลังจะเข้าไปที่อาคารเสียงนั้นก็จะลอยมาอีกละ
ครับ อืม
อ่าเสียงแบบเอ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็เสียงแบบค่อยๆลอยมาเราก็เอ๊ะเราก็หันไปอีกเราก็หันไปมองอีก
อืม
นะแต่แล้วเพื่อนเขาอะแล้วเพื่อนผมเขาก็พูดแบบฉันเห็นไหมฉันเห็นเหมือนเด็กหรือหัวเด็กหรืออะไรแบบเหมือนตอนที่เราส่องก็เหมือนทุบลงไปตรงบ่อ
เออ ครับ
เหมือนเหมือนเหมือนเขาจะโงกแอบมาดูแล้วทุบลงไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแอบเหมือนอายเหมือนอะไรเงี้ยเราก็เอ๊ะมันใช่เหรอเราก็เลยโอเคแกล้งทำเป็นคือเหมือนแกล้งแกล้งแบบไม่รู้แล้วก็ค่อยเดิน
อืม อืม
เสียงมันก็จะแบบตามหลังเรามาเหมือนเขาร้องเพลงหรือเขาแบบงุมหำอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเราไม่ได้รู้ภาษาเขานะฮะ
ครับ <clears throat>
จนอ่าจนเราคิดว่าเออไม่ไม่ไม่นั่นดีกว่าเราเข้าเราเข้าห้องไปดีกว่าเราแบบเราไม่เราก็ไม่สนใจอะไรละนะครับก็แบบแต่มันก็ยังตะกิดตะขวงมันคืออะไรเสียงนี้มันคืออะไรจนมาตอนรุ่งเช้านะครับ
อืม ครับ อืม
ตอนที่เราจะเก็บอะไรเงี้ยเราก็ไปเจอคนในหมู่บ้านอะไรเงี้ยเราก็จะมีล่ามที่เป็นคนปากีสถานเขาก็จะเราก็ไปถามว่าเออเนี่ยผมเห็นบ่อข้างหลังแล้วเราก็เหมือนเราก็ไปเล่าเหมือนเราก็เล่าคุยคุยกันให้
ครับ อืม
เขาฟังอะไรเงี้ยตอนนี้เขาก็ไปคุยกับชาวบ้านที่เขามารับยามาอะไรเงี้ยที่เรา
ครับ
ทำค่ายอยู่อะไรเงี้ยเขาก็มาที่ศูนย์เขาก็พูดว่าอ๋อบ่อนั้นน่ะเขาเรียกว่าบ่อร้องไห้
หือ เรียกว่าบ่อร้องไห้
ใช่เขาเรียกว่าเป็นบ่อคือเขาเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเมื่อนานมาแล้วประมาณสักสามสี่สิบปีตอนช่วงที่ที่ปากีสถานกับมีปัญหาความไม่สงบนะครับการแยกดินแดนอะไรเงี้ยเรื่องของอินเดียกับปากีสถานอะไรเงี้ย
ครับ อือ ๆ ครับ อืม
หมู่บ้านเนี่ยจะเป็นเหมือนแนวรบมันจะอยู่ระหว่างมันเหมือนเป็นเหมือนเมืองชายแดนนะฮะ
ครับ
คือมันจะต้องโดนแบบโจมตีอะไรอย่างเงี้ยนะครับชาวบ้านก็คือตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีครูนะครับพาเด็กเนี่ยไปหลบ
อืมๆ ครับ อา
อยู่ในบ่อน้ำนั้นคือช่วยกันลงไปหลบเพื่อหลบกระสุนหลบระเบิดหลบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
นะครับแต่มันเกิดเหตุการณ์ก็คือเอ่อน่าจะเป็นจรวดหรือระเบิดเนี่ยมันตกลงไปในบ่อน้ำนั้น
อ๋อ เออ ๆ ๆ
ก็คือระเบิดแล้วก็ทำให้เสียชีวิต
ครับ
ทั้งหมดนะครับเด็กสามสี่ประมาณสักยี่สิบสามสิบคนนะประมาณเนี้ยเขาบอกนะผมผมครับหน้าเขาน่าจะพูดประมาณนั้นว่าแล้วก็มีตามที่เสียชีวิตด้วย
อืม ครับ อืม ครับ
แต่ในช่วงที่ตาแต่ก่อนที่ก่อนที่เขาจะจะเสียชีวิตเนี่ย
อืม
คือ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 อาจารย์เนี่ยเขาก็เหมือนหลอกเด็กให้เด็กแบบร้องเพลง
อืม
แบบเนี้ยคือแบบเออแบบไม่ให้ไม่ให้ขวัญขวัญเสียอะไรเงี้ยเขาก็ร้องเพลงของเขาอะฮะเหมือนอาจารย์ร้องก่อนเด็กก็ร้องตามอะไรอย่างเงี้ยเด็กเขาก็ร้องไปร้องไปแล้วจนนี่แหละระเบิดลงไปก็เสียชีวิตหมดเลย
อือฮึ ครับ อืม ครับ
เขาบอกเรื่องนี้มันก็สี่ห้าสิบปีแล้วแล้วก็ชาวบ้านเขาจะรู้ที่จริงเนี่ย
อืม
โรงเรียนเด็กอะไรเนี้ย ตกกลางคืนจะไม่มีใครมาเลย
เหรอครับ?
จะไม่มีใครกล้าเข้ามาเพราะว่าบางครั้งก็ที่เขาบอกบางครั้งก็จะได้ยินเสียงร้องไห้บ้าง
เออ ครับ
บางครั้งก็จะได้ยินเสียงสวดมนต์บ้างบางครั้งก็จะได้ยินเสียงร้องเพลงบ้าง
อืม ครับ
ของเด็กๆครับ
อืม
ของเด็กๆที่เหมือนแบบเด็ก เขายังอยู่
อืม
แล้วก็ ครูที่ที่ที่ สอนเขาก็ยังอยู่
ครับ
เหมือนชีวิตเขายังอยู่
อืม
แล้วก็บ่อน้ำนั้นก็เลยถูกปิดไปแล้วก็เขาก็คือชาวบ้านเขาก็แบบ
ครับ
เขาก็จะเรียกว่าบ่อน้ำร้องไห้คือมันจะมีเสียงออกมา
อืม ครับ
ในช่วงกลางคืน นะครับแล้วก็
อืม
สิ่งที่เขาก็พูดว่าเนี่ยเป็นเพราะพวกคุณมาหรือเปล่าเด็กๆเขาเลยแบบดีใจมีคนมาอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเพื่อนผมเขาเขาก็เล่าให้ฟังว่าเออ
อืม
เนี่ยเขาเห็นมีเด็กมันวิ่งทุกปกเขาก็เลยบอกนั่นแหละเขาอาจจะมาทักทายคุณแรก
เออ ๆ ๆ
อ่าใช่
ครับ
ซึ่งพอหลังจากภารกิจนั้นปุ๊บเราโอเคเราก็ต้องมูฟไป อีกเมืองชื่อโบรานะครับ
อืม
ซึ่งที่เมืองโบราเนี่ยเราก็อ่ะต่อมาอีกนิดนึงนะครับเราก็ไปที่เมืองโบราแล้วเราก็ต้องไปทำ
ครับ
ก็ออกค่ายนะครับก็คือเหมือนแจกทำตรวจสุขภาพตรวจสำมะโนตรวจประชากรอะไรพวกนี้เพื่อเพื่อเก็บข้อมูล
อืม ครับ
นะครับ เอ่อเราก็ไปสำรวจตามหมู่บ้านเนี่ยซึ่ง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 ที่เมืองโบราณเนี่ย มันจะมี ชายแก่อยู่คน
อืม
นะครับ กลางวันเนี่ยเขาจะไม่ออกไปไหนเขาจะอยู่แต่ในบ้านเขาเขาจะเหมือนนอนซมแซว
ครับ
อยู่ในบ้านจนมีหมอเข้ามารักษามาอะไรเงี้ยก็ทางแพทย์ทีมแพทย์ก็ไปดูก็ก็บอกมันเหมือนคนแก่ครับแก่อายุสัก
อืม
ผมว่าจะเจ็ดแปดสิบแล้วล่ะผมผอมเรียนแกลนโพก
ครับ
เขาก็โพกหัวใส่ชุด ชาวชาวบ้านนะพื้นเมืองเขา แต่ตกกลางคืนเนี่ย สิ่งที่ผมเห็นคือ ที่ที่เราเห็นกันคือคือลุงแก่คนเนี้ย
อืม ครับ
เขาจะเดินออกมาจากจากบ้านแล้วถือไม้อัน
อืม
แล้วเขาก็มาเหมือนเคาะ ตามประตูบ้านตามหน้าต่างของบ้านครับแกรก
เออ
แกรกแกรกแกรก ทุกบ้าน จนมาถึงที่เราอยู่นะเขาก็แกรกแกรกเหมือนกันแต่ไกด์หรือว่าคนที่เขาอยู่เนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องไปสนใจเขาเขา
อืม ครับ อืม
เหมือนเขาเหมือนเขาก็จะพูดคนบ้าอย่าอย่าไปสนใจเขาเลยอะไรเงี้ย
เออ
แต่แต่เราแต่ที่เราอยู่เนี่ยเราต้องอยู่อย่างน้อยก็ประมาณ ห้าวันสี่ถึงห้าวันเพื่อที่จะสำรวจเพื่อที่จะช่วยเหลืออะไรเขาอะนะ
ครับ อืม
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคืน
อืม
คือตอนกลางวันเราก็จะไม่เห็นหน้าตะหน้าลุงคนเนี้ย
เออ ๆ ๆครับ
เขาก็จะนอนซมแซวอยู่แต่ในห้องแต่พอตกกลางคืนก็จะแบบแก๊ก แก๊กแก๊กก๊อกแก๊กแก๊ก
อืม
เนี่ยวนอยู่แถวนั้นนะเขาก็จะวนเคาะแล้วเสียงคือเสียงที่เขาเคาะอะฮะมันต้องบอกว่าคือมันเงียบอะเนาะ
อืม ครับ อืม
พอเคาะเนี่ยเราก็จะได้ยินก๊อกแก๊กก๊อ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 กอย่างเงี้ย
ครับ
ทุกคืนจนมาคืนสุดท้ายก็มีเจ้าหน้าที่อยู่คน
อืม
นะครับก็เป็นคนฝรั่งนะครับ
ครับ
แล้วก็เขาก็เหมือนโมโหแหละเขาก็เหมือนได้ยินเสียงอีกแล้ว
อืม
ทุกเนี่ยห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยก็ต้องได้ยินเสียงตะแกเนี่ยมาเคาะอีกแล้ว
เออ
เขาก็เลยเปิดประตูไป
ครับ
เขาก็ตะโกนเหมือนว่าอะไรเงี้ยว่าเคาะอะไรคุณต้องการอะไรคุณคุณทำอะไรของคุณอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ชายแก่คนเนี้ยเขาก็หันมาแล้วคือสิ่งที่สิ่งที่เห็นก็คือเราเห็นนะคือคือพวกเราก็นั่งกันอยู่ตรงตรงตรงนั้นก็ต้องบอกว่ามันเป็นตัวบ้านเหมือนแบบเป็นบ้านคนนะฮะแล้วก็ประตูเขาเนี่ยจะเป็นประตูเหมือนเปิดเข้ามานะเป็นเป็นในเป็นประตูไม้นะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขาก็จัดโต๊ะกลางไว้ให้เราก็นั่งทำงานทำอะไรกันเนี่ยแล้วก็มีเตียงอยู่ด้านข้าง
ครับ อืม
แต่ตรงเนี้ยเขาก็ไปเปิดประตูแต่สิ่งที่เราเห็นคือชายคนเนี้ย
อืม
เขาเอาไม้น่ะเคาะเข้าไปที่หัวของไม่ได้ตีนะคือเหมือนเคาะเฉยๆเนี่ยลงไปในหัวของอ่าเจ้าของเจ้าหน้าที่คนเนี้ย
ครับ อืม ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่นี้ก็ล้มลง
อืม
แต่เขาไม่ได้ปืนแล้วเขาก็อึกแล้วก็ล้มลงไปเลยแล้วชายคนนี้ก็หันหลังแล้วก็เดินออกไป
อืม
แต่พวกเราก็ตกใจคือชายคนนี้คืออยู่ดีเขาก็ล้มเนี่ยเราก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นก็วิ่งกันไปดูก็แล้วก็ชะโงกนะไปมองคือชายคนนี้เขาก็เดินออก
อืม
ก็เดินออกกลับไปที่พักเขา
ครับ
แต่ตอนนั้นคือเราไม่ได้คือเราไม่ได้สนใจผู้ชายคนนั้นเราสนใจคือเจ้าหน้าที่ว่าเขาเป็นอะไร
อืม ครับ
คืออยู่ดีเขาก็ล้มลงไปแล้วก็นิ่งไปเลยเหมือนสลบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม
ก็นิ่งไปเลยเราก็ทำการปฐมพยาบาลก็ไม่ฟื้น
อืม
เขาคือคืออยู่ดีเขาก็เหมือนเขานิ่งเขาหลับไป
เออ ๆ ๆ
ตรงนั้นจนเอ่อใกล้ๆจะรุ่งสางนะสักตีห้าหกโมงจะมีเสียงก็คือคือชาวบ้านเขาก็จะมีสวดของอิสลามนะครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่คนเนี้ยเขาก็อืมมาคือเหมือนละเมอฮะคือละเมอตามเสียงเนี้ยตามตามตามไปเสียงสวดเนี่ยนะครับเราก็เอ๊ะเขาเป็นอะไรคือคือคือเราไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรแต่
อืม อืม
เรามั่นใจแน่นอนว่าคนเนี้ยไม่ใช่อิสลาม
ครับ
เขาไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยเพราะเขาเขาเป็นต่างชาติ
อืม
นะครับซึ่งก็มันเราดูแล้วก็ไม่ได้การละก็ทางหัวหน้าชุดเนี่ยเขาก็บอกเฮ้ยเราคงต้องรีบกลับแล้วล่ะเพราะว่าดูอาการแล้วแบบคือเราทำยังไงเขาก็ไม่ฟื้นอ่ะเขาก็คือเหมือนนอนซมแล้วก็อืออาอืออาคางอะไรอย่างเงี้ยก็บอกคิดว่ากระทบกระเทือนทางสมองหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเราก็คิดกันไป
อืม อืม ครับ อืม
แต่ก็ทางเราก็ไปแจ้งกับกับกับเจ้าหน้าที่นะครับว่าเนี่ยเราเราเราเจอผู้ชายคนนี้เขาเขามาทำร้ายเจ้าหน้าที่ของเราอะไร
อืม
เจ้าหน้าที่เขาก็ไปตามชายแก่คนนี้ที่บ้านสิ่งที่พบก็คือเขาก็มาแล้วเขาก็มาบอกเราว่าชายแก่คนนั้นเสียชีวิตแล้ว
อืม อุ๊ย ชายแก่กว่าหน้านะ
ใช่ครับ
พอไปตาม
ก็คือนอนเสียชีวิต
เหรอ?
ก็คือนอนแบบคือเหมือนนอนตายไปเลย
อืม
คือนอนคือนอนเสียชีวิตเลย
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าน่าจะเสียชีวิตมานานแล้วน่าจะประมาณแบบน่าจะแบบตั้งแต่หัวค่ำอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าน่าก็เสียชีวิตมานานแล้ว
เออ ครับ
นะครับแต่อ่าแล้วก็คืออย่างที่บอกคนคนอิสลามเขาก็จะต้องทำศพ
เออ
ภายในวันนั้นหรืออะไรเงี้ยภายในพระอาทิตย์ตกดินหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละเขาก็เลยแบบไม่ได้ชันสูตรอะไรหรอกเขาก็พันเขาก็ทำพิธีกรรมของเขาไป
ครับ อืม เออ
ซึ่งสิ่งที่เราแปลกใจคืออยู่ดีๆแล้วแล้วแล้วเมื่อคืนน่ะชายแก่คนนี้คือเรายังดูคือคือเราเห็นนะคือเขาแข็งคือดูแล้วว่าเขาแข็งแรงแน่นอนเพราะเขามา
อืม
เพราะแล้วเขาก็เดินแบบเหมือนเดินเหมือนคนปกติอ่ะ
ครับ
อ่าเดินเหมือนคนปกติที่แบบถือไม้เท้ามาอะไรเนี่ย
อืม
แต่สิ่งที่เรารู้มาตอนเช้าคือคนนี้เสียชีวิตละ
อืม ครับ
อ่าแต่ว่าเราก็เราก็คือตอนนั้นเราก็ไม่รู้นะฮะเราก็ไม่ไม่ไม่ทราบเพราะว่าเราก็แค่เก็บความแปลกใจอันนี้เอาไว้
อืม อืม
นะครับที่เมืองโบรา
ครับ
นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องรีบนำตัวเจ้าหน้าที่คนนี้กลับมาที่ศูนย์
เออๆ อา
ที่ไฮเดราบัด
ๆ แล้วแกเป็นยังไง?
ครับ อันนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่ทราบแต่พอพอหลังจากนั้นก็ต้องตามไปตามแยกแต่เราก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้เข้าไป
ครับอืม ครับ
สอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเรื่องนี้มันก็ประมาณนี้นะครับ
อื ม ครับ อืมคุณวัด
ในในในตรงนั้น
ผม ผมถามหน่อยสิแล้วชาย ชายคนนั้นน่ะนะครับ ตีความว่า <tsk> แก เดี๋ยวนะ ผมพยายามจะ พยายามจะ อ่า เปรียบเทียบ <tsk> ระหว่างความเชื่อของ ของคนไทยกับคนที่นั่นน่ะ ลักษณะเนี่ยเหมือนแบบกลางวัน
อืมอืม อ๋อ
ดูนิ่ง ๆ ซึม ๆ แต่พอตกกลางคืนดูมีเรี่ยวแรง ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยก็ต้องออกมาลักษณะแบบ แบบ แบบปอบ นึกออกไหม เหมือนที่เราเคย เคย เคยฟัง
ใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ย ตอนกลางวันก็แบบไม่
อืม
ไม่สบตาคน ไม่ออกมาทำอะไรแบบเนี้ย แต่พอกลางคืนก็ดูมีเรี่ยวแรง มีพละกำลัง คล้าย ๆ กันเปล่าครับ?
เอ่อตอนที่เราไปดูอ่ะคือเหมือนเขาเป็นเหมือนผู้ชายที่เป็น
ครับ อืม
ก็เหมือนคนแก่ที่ป่วยอ่ะนอนป่วยอะไรเงี้ยนอนป่วยก็หลับตานอนแล้วก็อ้าปากพะงาบพะงาบอะไรเงี้ยเราไม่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 ได้มีแบบดูเหมือนคนไม่มีเรี่ยวแรงเหมือนคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไร
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
แต่ที่ผมเคยถามก็คือเราก็ถามผมก็ให้ล่ามเขาถามว่าคนนี้เขาเป็นอะไรคือก่อนหน้านี้เขาบอกว่าคนเนี้ยเขาเคยเป็นเขาเป็นเหมือนคล้ายๆหมอยาหรืออะไรเงี้ยเป็นแบบคนที่ถ้าเป็นเหมือนบ้านเราก็น่าจะเป็นหมอผีของเขาแหละนะถ้าถ้าพูดถึงคือเขาเขาก็จะมีทำพิธีแล้วก็
เออ ครับอืม ๆๆ ครับ
ปรุงยาให้กับคนอยู่คนแถวบ้านแถวนั้นอะไรชาวบ้านแถวนั้นอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งนานมาแล้วจนเขาแก่ตัวลงแล้วเขาก็ไม่มีลูกไม่มีเมียแล้วเขาก็อยู่ของเขาคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็
อืมๆ ครับ เออ ครับ
เอ่อแต่ทุกคืนเนี่ยคนเนี้ยแต่ ก็แปลกใจคือเขาจะลุกมาแล้วก็มาเคาะ
อื
ตามบ้าน
ม ครับ
นะเคาะประตูตามบ้าน
เออ
ทุกคืน นะซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกนะครับ
ครับ อือฮึ
แล้วก็ซึ่งซึ่งซึ่งผมก็เลยนั่งเรามานั่งคิดวิเคราะห์กันนั่นแหละนะฮะผมก็แบบคุยกันกับเพื่อนกับอะไรเงี้ยบอกเอ้ยอยู่
ครับ
ถ้าเป็นบ้านฉันเนี่ยถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยเขา
อือ ๆ ๆ
เขาจะบอกเหมือน เขาเรียกอะไรนะฝาก อ่าเหมือน
เออ
ตัวตายตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เออครับอืม
one give one give one อ่า give give someone for the somebody อะไรอย่างเงี้ยอ่า
อื มครับ
เหมือน move เหมือนย้ายวิญญาณเอาวิญญาณไปสถิตกับอีกคนนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อาๆ อา ครับ ๆอืม
อ่าเราก็นั่งมองมองกันประมาณนี้นะครับแต่ว่าเพื่อนเขาก็บอก
เออ
คือคนที่เชื่อเขาก็ เขาก็มองคือเหมือนมันคือเราก็เล่ากันเป็นเป็น
ครับ
เป็นทฤษฎีนะครับแต่
เออ
แต่ถ้าถามว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นเขาเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเรา
เออ ไม่รู้
เราไม่รู้ไม่ทราบจริงๆต้องต้องบอกว่าไม่ทราบเพราะเขาก็โดน
อืม ครับ
ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลแต่เราก็ไม่ได้เข้าไป ไปถามเพราะเราก็ไม่ได้สนิทอะไรกับเขานะฮะ
อืมครับ
เราก็เป็นแค่กลุ่มอาสาสมัครที่เราก็ทำงานของเราไป
เออ เฮ้ย ผมคุยกับคุณวัด ผมสนุกจังเลยอะ ผม ผมสนุกแล้วผม ผม เอนจอยกับการได้คุยกับคุณวัฒน์มาก กับประสบการณ์ที่คุณวัฒน์ไป ไปลุยมา ผมไม่แน่ใจว่า
ครับ
<tsk> ช่วงที่ผ่านมาในช่วงชีวิตของคุณวัฒน์อะ ไปมากี่ กี่ กี่สิบ กี่ร้อยประเทศอะครับ
ก็ถ้าเกิดว่านั่นจริงๆเนี่ยผมก็เพิ่งมากลับมาเมืองไทยเนี่ยได้ประมาณ
ครับ
ก่อนโควิดไปนิดหน่อยฮะ
เออ
ก่อนหน้านั้นก็คือเราก็ไปตระเวนโอ้
ครับ
มีเรื่องที่อิตาลีก็น่าดูเหมือนกัน
เออ คือผมรู้เลยว่า
โอ้
ถ้าผมได้มีโอกาสนั่งคุยกับคุณวัฒน์นะ แบบเห็นหน้าเห็นตาแบบนั่งโต๊ะแล้วแบบจิบ
ครับ
อ่า จิบเครื่องดื่ม คุยอะไรกันเนี่ย ผมว่า ผมว่าต้องสนุกกับประสบการณ์ที่ว่าไปต่างประเทศหลาย ๆ ประเทศแน่ ๆ เลยอะ ความรู้สึกผมนะ
ครับ
แล้วพอฟังแล้วผมรู้สึกว่า
ครับ
มันเป็นความรู้ใหม่ของป๋องเหมือนกันคุณวัฒน์ อย่างเช่น บ่อน้ำร้องไห้เนี่ย คืออย่างบ้านเรามันก็จะมีสถานที่ ใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าในแต่ละประเทศอะ มันก็จะมีสถานที่อะไรแบบเนี้ย ที่เป็นตำนานความเชื่อของ
อืม
ประเทศนั้น ๆ อะไรแบบเนี้ย อย่างเช่น สถานที่ที่คุณวัฒน์ไปเรื่องของบ่อน้ำร้องไห้เนี่ย คือถ้าเป็นบ้านเราก็คงไม่รู้เนาะ คนที่ไม่ได้ไปเนี่ยถึงจะ คนที่ไม่ได้ไปคงไม่รู้
ครับ
แต่คนที่ไปก็จะรู้เรื่องราวต่าง ๆ แล้วพอรู้แล้วเนี่ย ก็เหมือนเอาเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ย เอามาเล่าให้พวกเราฟังอะ สนุกคุณวัฒน์ ผมรู้สึกว่า
ครับ
แล้วคุณวัฒน์ คุณ คุณวัฒน์เล่าเหมือนผู้ใหญ่เล่าให้ ให้เด็กฟังอะ เออ ผมเข้าใจความรู้สึก ผมคงนั่ง ถ้าผม ผม ผมนั่งฟังคุณวัฒน์เนี่ย ผมคงนั่งฟังแบบตาปริบ ๆ อะ แล้วก็สนุกกับสิ่งที่คุณวัฒน์พาเราไปอะ ว่าจะพาไปที่ประเทศนั้น ประเทศนี้ สถานที่นั้น สถานที่นี้ อะไรแบบเนี้ยครับ ซึ่งมันแต่ละที่มันก็จะมีความเชื่อ
ครับ
เชื่อไหมคุณวัฒน์ว่าระหว่างที่ฟังเรื่องคุณวัฒน์เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า อยู่ดี ๆ ผมก็นึกไปถึงหนังฝรั่งเรื่องหนึ่งนะครับ คือเรื่อง เรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นที่ ที่ถ้าเป็นหนังจำไม่ผิดน่าจะเป็นที่สหรัฐอเมริกาในหนังอะนะ มันจะมีความเชื่อที่เหมือนกับ <tsk> อ่า วิญญาณ แลกวิญญาณ เปลี่ยนวิญญาณ สลับวิญญาณ
อ่าประมาณนั้น
ซึ่ง ซึ่งถ้าเป็นบ้านเราอะคงจะเป็น อะ หมอผีมั้งนะครับ สมมุตินะ นะถ้าเป็นทัน
อืม
ที่นู่นเนี่ย เขาก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับว่า ซาตาน วิญญาณ มันมีหนังบางเรื่องที่แบบว่าเหมือนมีพิธี
อ๋อ
ใช่ไหม ผมเรียกไม่ถูก ถ้าผิด
ใช่ใช่ใช่
ถ้าผิด
ก็อย่างที่ผมอยู่อะฮะผมผมอยู่ที่บัลติมอร์ที่แมริแลนด์
ครับ อือฮึ ครับ
ตอนนั้นนะฮะมันก็จะมีกลุ่มพวกอ่าเขาเรียกว่าพวกอ่าอีก กลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นพวกพวกจาเมกาพวกที่ว่าออกมาเนี่ยเขาจะมีพวกหมอผีอะไรพวกเนี้ย
เออ ครับ อา ใช่ไหม?
เขาก็จะมีพิธีพิธีที่เขาเรียกว่าเรียกซาตานเข้ามา
เออ ใช่ไหมครับ?
วิธีแบบเหมือนเป็นกลุ่มเลยครับเขาพวกนี้เขาจะเป็นกลุ่มเลยเขาจะอัญเชิญซาตานเข้ามาเพื่อที่มาสถิตที่ร่างตัวเองแล้วเขาจะถือว่าเขาไปทำอะไรเนี่ย
ครับ เออ ครับ เออ
มันจะประสบความสำเร็จเช่นสมมติไปค้าขายหรือไปค้ายาไป
ครับ อืม
คือทำสิ่งเลวๆอ่ะต้องบอกว่าไปทำสิ่งที่เลวอ่ะ
ครับ เออ
มันจะประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบูชาอย่างนี้เลยคือเขาถือว่า
ครับ
อันนี้คือผมขอแชร์นะครับ
อือฮึ
เขาจะบอกว่าเหมือนกลุ่มเนี้ยผมเคยผมก็เคยไปไปไปคุยกับเขาอ่ะ
ครับ
เขาคิดว่าแล้วทำไมคุณอ่าคุณคิดว่าพระเจ้าอ่ะ อ่าสร้างอ่าสร้างไงสร้างสร้างอ่าสร้างให้คนทำความดี
ครับ
เพราะคนส่วนใหญ่เชื่ออย่างนั้นแต่ทำไมคุณถ้าถ้าถ้าคุณลองหันกลับมาว่า
อืม
สิ่งที่ฉันทำอ่ะฉันทำเพื่อตัวฉัน
ครับ
ฉันฉันขายยาก็ตัวฉันได้ฉันมีความสุขไงเพราะฉันนับถือซาตานและซาตานให้สิ่งนี้เข้ามาคือคือคือเขาจะมองกลับมาว่าขาวคือดำ
อืม เออๆครับ
ดำคือขาว
อืม
นี่คือสิ่งที่เขาคิด คือเขาจะมองกลับกันว่าแล้วทำไมพวกคุณที่แบบคุณนับถือพระเจ้าเนี่ย
เนาะ เออ
คุณคิดว่าสิ่งนั้นเป็นความดีแล้วทำไมสิ่งที่ฉันทำ
ครับ
ฉันก็มีความสุข สิ่งนี้สิ่งสิ่งที่ฉันทำมันจะเรียกว่าความดีได้ไหม
อืม ครับ อืม
อ่าเขาก็จะมองแบบเขาจะมุมมองเขาจะต่างกันกับเรา
ๆ ใช่ไหม แสดง แสดงว่าสิ่งที่ป๋องเชื่อมาตลอดเวลาว่า
ใช่
นอกจากบ้านเราที่มีความเชื่อเนี่ย ในทุกประเทศอะพี่วัด ผมว่าเขาก็ เขาก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันไป แม้กระทั่งอย่างที่ผมบอกว่าหนังบางเรื่องอะ จะบอกฝรั่งไม่เชื่อก็ไม่ได้นะ นะครับ มันมีเรื่องของพวก
อืม
Voodoo ที่แบบว่ามีการทำพิธีกรรม
อ่าใช่ใช่
แล้วก็เอาสัญลักษณ์ของผีปีศาจมาแบบเนี้ย แล้วก็มีการแบบเหมือนสลับวิญญาณสลับร่าง ซึ่งเอาความเป็นจริงจากที่ดูในหนังเนี่ย จริงไม่จริงผมไม่รู้นะ นะครับ ผมรู้สึกว่าจากที่ดูในหนังเนี่ย ผมว่าพิธีกรรมบางเรื่องอะ บางพิธีกรรมอะ ยังน่ากลัวกว่าบ้านเราอีกนะ
ใช่ครับใช่
เออ ผมว่าแบบ เฮ้ย พอฟังเรื่องผมรู้สึก เฮ้ย ผม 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 ผมสนุกแล้วผม ผมเพลินไปกับสิ่งที่คุณวัดเล่า อย่างนี้ถามว่า เฮ้ย คุณวัด วัน วันหลังเนี่ย วันไหนว่างนะ แล้วคุณวัดว่างผมว่าง
ครับผม
เฮ้ย มานั่ง มานั่งแชร์กันแบบเนี้ย ถึง ถึงในประเทศอื่นอีกนะ
ได้ครับได้ได้
อย่างเมื่อกี้คุณวัดเกริ่นมาว่า อิตาลีอย่างเงี้ย หรือว่าประเทศ คือผมก็อยากฟัง
ใช่
โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องที่ ที่ ที่เกิดขึ้นที่ต่างประเทศจากผู้ ผู้รู้หรือผู้ที่ไปมาจริงอะนะ
อืม
ผมรู้สึกว่า เออ เฮ้ย มันมีหลายๆอย่างที่เราไม่รู้นะ นะครับ เราไม่รู้
ใช่ครับ
เอาคนที่รู้เนี่ยมาเล่า
ในแถบเอเชียนะผมว่านะ ทานโทษนะฮะในในแถบเอเชียนะผมว่าที่ผมเจอที่ผมเคยแล้วก็ได้รับ
ครับ ครับ
อ่าเรื่องเล่ามาเนี่ยผมเจอที่ว่าอินโดนีเซียนี่ก็น่าดู
อืม ครับ เออ
ที่โบโรบูโดอะไรเงี้ยที่แถบชวาเนี่ยคนชวาเขาก็มีความเชื่ออีกแบบ
ครับ
ซึ่งน่าสนใจมาก
เนาะ
เขาจะเป็นอิสลามบวกกับพราหมณ์
เออๆ ครับ
ฮินดู
ใช่ไหม?
มันจะมีความเชื่อของเขาอีกแบบหนึ่งใช่มันเป็นมันมันมีการเต้นเขาเรียกว่า
เออ
อ่าระบำผี
ครับ
ซึ่ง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 การเต้นเนี่ยเขาต้องเชิญผู้หญิงที่เป็นแม่ไม้ผัวตาย
อื ม
ระบำให้กับเทพเจ้าอะไรของเขาอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่งแบบผมเคยเข้าไปดูแล้วแบบ
ครับ อาๆๆ ครับ
เออเรื่องนี้มันมันน่าสนใจ
เฮ้ย เอา ๆ ๆ คือช่วง ช่วงหลังเนี่ยผมมีโอกาสได้ดูหนังใน Netflix คุณวัด คุณผู้ฟัง ผมไปดูหนังที่เป็นหนังแนวสยองขวัญ หนังแนวผี โลกหลังความตาย อะไรแบบนี้นะ แล้วก็ Netflix มันจะมีหนังในหลาย ๆ ประเทศอะคุณวัด คุณผู้ฟังครับ มันจึงจะมีหนังของ เอ่อ เนี่ยทางโซนเนี่ย อย่างเช่น มาเลเซีย อินโดนีเซีย เอาจริง ๆ นะ ผมรู้สึกว่า เฮ้ย น่ากลัวว่ะ ในบางพิธีกรรม ในบางความเชื่อนะ นะครับ สัญลักษณ์บางอย่าง
ใช่
ผมเห็นแค่สัญลักษณ์ผมยังขนลุกเลยอะ
อืม
เออ
ผมว่าผมว่ามันมันมันมีหลากหลายนะครับในแต่ละวัฒนธรรมเขาความเชื่อเขาก็จะมีแตกต่างกัน
ครับ อืม
บางครั้งเนี่ยเราอาจจะมองว่าเอ้ยของเรามันเขาเรียกอะไรนะ
อา เออ ครับ
ศาสนาผีเขาเรียกว่าศาสนาผีเนี่ยมันเป็นศาสนาต้น
อืม ครับ
ก่อนก่อนที่จะมีเทพเจ้าทั้งหลายนะครับถ้าเกิดว่าคนไหนที่ได้เรียนเอ็กไซโคลพีเดียของ
เออ ๆ ๆ
เขาเรียกอะไรอ่า
ครับ
วีอ่าอ่าเขาเรียกเหมือนแค่ถ้าเป็นภาษานี่เขาเรียกศาสนาเปรียบเทียบคุณจะรู้ว่าศาสนาผี
เออ ครับ
มันคือต้นกำเนิดของ ศาสนาแทบจะทุกศาสนานะผมสำหรับความคิดผมนะ
อื ม ครับ เออ
นะฮะ
ๆ ๆ ๆ สนุกอะ
ผมได้ครับ
ได้ครับ คุณวัดขอบคุณมากนะครับ
นะครับขอบพระคุณมากนะครับผมขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยอง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ